Baboon-hawk หรือชื่อเรียกภาษาไทยที่มีชื่อว่าเหยี่ยวบาบูน เหยี่ยวบาบูนเป็นสัตว์ประหลาดที่ดูน่าสะพรึงกลัว โดยมีเขาคล้ายจะงอยปากทั้ง 3 อันอยู่ด้านหน้าเพื่อใช้ออกล่าเหยื่อหรือล่าอาหาร มีดวงตาสีแดงขนาดใหญ่ตั้งอยู่เหนือเขาเหล่านี้ และตามชื่อของพวกมันส่วนที่เหลือของร่างกายสามารถอธิบายได้ดีที่สุดนะครับ เป็นสัตว์ตระกูลวานรที่มีปีกนะฮะ หรือเรียกง่ายๆว่าลิงนั่นเองนะฮะ เหยี่ยวบาบูนไม่สามารถที่จะบินได้นะครับ เนื่องจากลำตัวของพวกมันใหญ่เกินกว่าปีก ดังนั้นเมื่อคุณเห็นพวกมันอยู่บนพื้นนะคุณโชคดีแล้วแหละว่าสิ่งมีชีวิตนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่ใจดีนะครับ แต่ถ้าเกิดเราโจมตีมันก่อน มันก็จะสวนกลับด้วยการพุ่งมาโจมตีใส่เรานั่นเอง ก็คือเราไปยั่วยุมันก่อนนั่นเอง คุณสามารถไล่พวกมันได้นะฮะ โดยการส่งเสียงภายในเกมนะครับ เป็นเสียงจำนวนดังตามดิซิเบลที่เกมที่กำหนดนะฮะ มันก็จะเดินหนีพวกเราไปนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเจอ monster ชนิดนี้ไม่ต้องกลัวไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ ไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดไปยั่วยุด้วยการแบบ คุยแบบเบาๆหรือไปแบบเอ้ยท้าประลองมันมา มันก็จะวิ่งใส่เราโจมตีเรานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น อย่าไปเล่นกับมันนะฮะ โดยการดีที่สุดนะครับ ให้ใช้เสียงตะโกนดังๆไปมันก็จะหนีไปนั่นเอง บางทีหนึ่งในสิ่งที่มีชีวิตที่แปลกประหลาดที่สุดและน่ากลัวที่สุดอาจจะเป็นเจ้าตัวนี้ก็ได้นะครับ สำหรับผู้ที่เป็นคนที่กลัวแมงมุมนะครับ นั่นก็คือ Bunker Spider หรือที่เรียกภาษาไทยก็คือแมงมุมหลบภัยนะครับ Bunker Spider เนี่ยเป็นแมงมุมขนาดใหญ่เกือบเท่ามนุษย์ซึ่งมีร่างกายที่เต็มไปด้วยจุดๆๆเต็มไปหมด มีสีเหลืองออกน้ำตาลนิดๆนะครับ หากคุณโดนแมงมุมเหล่านี้โดยไม่ทันระวังแล้วก็หรือว่าคุณไม่มีอาวุธอยู่แล้วก็คุณอาจจะถึงตายและได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำได้ก็คือการวิ่งหนีหรือการหาที่สูง เพื่อไม่ให้มันตามล่าคุณได้นะครับ แล้วมันก็จะเปลี่ยนเป้าหมายไปหาคนอื่นต่อนั่นเอง แต่มันจะไม่หยุดล่าคุณนะครับ แล้วก็เป็นการที่แบบทำให้มันโกรธจัดๆมากๆ นั่นก็คือการไปเหยียบใยแมงมุมของมันนั่นเองนะครับผม เมื่อเราไปเหยียบใยแมงมุมของมันเนี่ยจะทำให้แมงมุมโกรธมากนะครับ จะทำให้เกมนั้นยากขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนั่นเองนะครับผม โอเค และการที่แบบเรา สามารถที่จะต่อกรกับมันโดยการฆ่ามันได้เนี่ย ก็คือการใช้พลั่วหรือการใช้หาค้อนที่อยู่ภายในตัวเกมนั่นเองนะครับผมในการ สังหารฆ่าแมงมุม แต่แนะนำว่าให้ช่วยกันหลายๆคนนะครับ เพื่อทำให้การฆ่ามันง่ายขึ้น ซึ่ง เราไม่สามารถที่จะฆ่ามันได้ด้วยตัวคนเดียวนะครับ คุณจะต้องพลิ้วไหวดุจสายน้ำมากๆในการจัดการกับแมงมุมนะครับ ด้วยตัวคนเดียว เพราะฉะนั้นหาเพื่อนร่วมทีมซะในการจัดการกับเจ้าแมงมุม Bunker Spider นี้นะครับ โอเค มาพบกับสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กกันบ้างนะครับ นั่นก็คือ Circuit Bee Circuit Bee ผมขอเรียกมันเป็นภาษาไทยแล้วกันครับว่าผึ้งสายฟ้า ผึ้งสายฟ้าเนี่ยมักจะอาศัยอยู่กับรังของมันนะครับ แล้วรังของมันเนี่ยก็สามารถทำกำไรให้กับเราได้อย่างมหาศาลเช่นกันนะครับ แต่ผู้ที่เข้าไปหาใกล้รังของมันเนี่ย ผึ้งก็จะออกมาโจมตีของเราด้วยการปล่อยสายฟ้าใส่นั่นเองนะครับผมจนถึงชีวิตเลยทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะเอารังของมันง่ายๆ ก็คือการใช้1คนล่ออีก1คนหยิบรังของมันนั่นเอง แต่ต้องระวังนะครับว่าการหยิบรังของมันขึ้นเรือแล้วผึ้งมันก็จะตามรังของมันนั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำนั่นก็คือการปิดประตูเรือ แล้วก็ออกยานั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งนี้จะต้องทำ ก่อนที่จะจบเกมหรือว่าอยากที่จะได้กำไรเพิ่มนะครับ เพราะว่าถ้าจะทำตอนช่วงต้นเกมเนี่ยผึ้งมันก็จะตามรังของมันไป อยู่กับรังของมัน แล้วถ้าเกิดเราเอารังขึ้นเรือเนี่ยผึ้งมันก็จะตามไปอยู่ในเรือด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นโปรดระวังนะฮะ อาจจะถึงอันตรายถึงชีวิต ถ้าไม่ติดตั้งสายดินกับ Circuit Bee นะครับผม มาพบกับสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวตัวแรกของเรากันเลยนะครับ นั่นก็คือ Bracken ชื่อเรียกภาษาไทยก็คือ Bracken เลยนั่นแหละ Bracken อาจจะดูอ่อนหวานในช่วงแรกๆนะครับ แต่อย่าได้หลงกลมันเชียว สิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ที่น่าสะพรึงกลัวเหล่านี้ สามารถฆ่าคุณได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ โจมตีครั้งเดียวตายทันทีนะครับ เมื่อมันได้ทำการสังหารคุณแล้วนะมันก็จะนำศพคุณไปซ่อนเพื่อไม่ให้ทำการหาเจอนั่นเองนะฮะ Bracken จะปรากฏตัวอยู่ในอาคารเท่านั้นนะไม่ปรากฏตัวในโลกภายนอก มันจะได้ยินเสียงเดินของเรานะครับ เพราะฉะนั้นการส่งเสียงหรือว่าการเดินภายในเกมเนี่ยจะทำให้ Bracken พบเจอเรานั่นเอง แต่มักจะพบเห็นได้จากดวงตาเรืองแสงนะครับสำหรับพวกเรานะ มันดวงตาของมันจะเรืองแสงในความมืด เหตุผลที่มันดูไร้เดียงสาและดูน่ารักในตอนแรกๆเนี่ยก็คือเมื่อมันพบเจอและเราหันไปมองมันในครั้งแรก มันก็จะหลบหนีไปนั่นเองเป็นการเตือนแล้วนะว่า Bracken นั้นจ้องมองคุณอยู่ วิธีการรับมือกับ Bracken ที่ดีที่สุดคือการอย่ามอง มันนานเกินไป ในครั้งที่2เมื่อมันหนีเราแล้วนะ เมื่อเรามองหันไปมองมันเกินประมาณ2วิมันจะเข้ามาโจมตีเราทันทีนะครับด้วยเหตุผลอะไรก็ตามก็แล้วแต่ เพราะว่า มันรู้สึกว่ามัน คงแบบหมั่นเคี้ยวหรือว่าอาจจะแบบเราไปยิ้มกุ้มกิ่มใส่มันนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมัน หันมาวิ่งไล่เราเนี่ยเราสามารถทำการวิ่งหนีได้นะครับถ้าเรายังมี stamina อยู่แล้วเราไม่พบกับทางตันเราสามารถวิ่งหนีรอดได้นะฮะวิธีการฆ่ามันก็คือการตีด้วยจำนวน3ครั้งนะครับแต่ผมว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่อันตรายมากๆนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเสียสละ1คนในการจัดการมันนะครับเพื่อทำให้อีก3คนนั้น เอาพวกรุมตีมันได้เพื่อทำให้ ตัวเกมนั้นง่ายขึ้นนะฮะ มาพบกับสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวกันอีกหนึ่งตัวกันเลยนะครับผมนั่นก็คือ Coil-Head Coil-Head คือสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวทันทีที่คุณเห็นมันนะฮะเนื่องจากมันเป็นหุ่นที่เปื้อนเลือดและหักมีหัวที่ติดอยู่ในสปริงนะฮะแม้ว่า Coil-Head อาจจะเป็นศัตรูที่อันตรายที่สุดหากเขาจับคุณได้ ด้วยการจับคุณเพียงครั้งเดียวเนี่ยคุณก็อาจจะถึงชีวิตเลยทันทีนะฮะแต่จริงๆแล้วการรับมือกับ Coil-Head เนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายนะครับเนื่องจากเราให้คนในทีมเนี่ยจ้องมองมันไว้1คนเนี่ย Coil-Head ก็จะหยุดนิ่งไปชั่วขณะเลยทันทีนะครับซึ่ง การเจอกับ Coil-Head เนี่ยผู้เล่นเนี่ยมักจะยิ้มกรุ้มกริ่มแล้วนะครับว่า ง่ายจังเลยตานี้แต่ด่านหลังๆนะครับมันไม่ได้มีแค่ Coil-Head แค่ตัวเดียวครับ มันมีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าบอสตัวอื่นอยู่ภายใน map ด้วยการจ้องมอง Coil-Head หรือการเสียสละเพื่อในการจ้องมอง Coil-Head เป็นเวลานานๆเนี่ย อาจจะไม่ได้ตายเพราะ Coil-Head นะครับแต่อาจจะตายเพราะสิ่งมีชีวิตอื่นๆก็เป็นได้นะครับผมเพราะฉะนั้นโปรดระวังให้ดีว่าการประมาทกับ Coil-Head เนี่ยอาจนำมาสู่ความตายได้นะครับโปรดระวัง เรามาพบกับสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดภายในเกมกันนะครับผมนั่นก็คือ Earth Leviathan Earth Leviathan เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายบอสมากที่สุดนะฮะแล้วจะออกมาเฉพาะตอนกลางคืนแบบ random นะครับถ้าเกิดคุณโชคดีคุณก็อาจจะไม่เจอแต่ถ้าสำหรับใครที่อยากเห็นนับก็นับว่าเป็นสิ่งที่โชคดีสำหรับคุณแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ random เกิดภายในเกมนะฮะ Earth Leviathan เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ขนาดใหญ่มากที่สุดเป็นลำตัวเหมือนหนอนนะครับจะขุดโพรงใต้ดินออกมาระเบิดออกมากินเหยื่อทันทีนะครับวิธีการต่อกรกับ Earth Leviathan เนี่ยไม่มีนะฮะ วิธีเดียวที่สามารถคุณออกไปจากที่ที่นี่ได้ก็คือการขึ้นยานแล้วก็ออกยานทันทีนะครับ การอยู่ภายในยานเนี่ยคือสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับการเจอ Earth Leviathan แล้วนะครับเพราะฉะนั้น มันเป็นสิ่งที่ ทำให้เกมนั้นยากขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้น ระวังกันให้ดีนะครับสำหรับ Earth Leviathan เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถเขมือบคุณได้ตลอดเวลานะ เราไปพบกับสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกันอีกหนึ่งตัวกันนะครับ นั่นก็คือ Eyeless Dog หรือเรียกภาษาไทยว่าหมาไร้ตานั่นเอง สิ่งแรกที่ต้องเรียนรู้กับสุนัขไร้ตาพวกนี้ก็คือมันจะปรากฏตัวในตอนกลางคืนเท่านั้นนะฮะ เช่นเดียวกับหนอน Earth Leviathan ดังนั้นคำแนะนำที่ดีที่สุดของเราก็คือการกลับขึ้นเรือของคุณก่อนพระอาทิตย์ตกดิน หากคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะกลับในตอนกลางคืน เรามีวิธีการแนะนำที่ดีที่สุดคือการย่องขึ้นเรือนั่นเอง เพราะว่าในส่วนของ Eyeless Dog นั้นน่ะมันไม่มีดวงตานะครับ มันจะเข้าหาและโจมตีเราก็ต่อเมื่อเราใช้ไมโครโฟน หรือว่าการวิ่งของตัวละครเรานั่นเองนะฮะ เมื่อมันได้ยินเสียงพวกนี้มันจะจู่โจมเราทันทีตามเสียงนะฮะ เพราะฉะนั้นคำแนะนำที่ดีที่สุดคือเมื่อเจอ Eyeless Dog น่ะการย่องคือสิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็รีบออกเรือทันทีนะฮะ เพื่อไม่ให้มันเข้ามาโจมตีเราภายในเรือนั่นเอง เราสามารถสังหาร Eyeless Dog ได้ด้วยการตีโดยการใช้พลั่ว 10-12 ทีนะฮะ มันก็จะสิ้นชีวิตได้ ส่วนใครที่อยากลองสังหารมันนะฮะ ก็เชิญลองไปเลย ผมไม่ลองแล้วคนนึงอะ เราไปพบกับสิ่งมีชีวิตที่ดูธรรมชาติที่สุด แต่ไม่ธรรมดากันเลยดีกว่านะครับ นั่นก็คือ Forest Keeper หรือที่ชื่อเรียกภาษาไทยก็คือผู้คุมป่านั่นเองนะฮะ Forest Keeper เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะพบเจอกับด่านที่เป็นป่านะครับ สักส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในเวลาตอนกลางคืน หรือเวลาที่มีสุริยปราคานะครับ หรือก็คือพระจันทร์แดงหรือว่า ตอนเช้าก็คือมืดประมาณนั้นน่ะ Forest Keeper เนี่ยก็จะออกมาให้เห็นกันนะครับ การเจอ Forest Keeper เนี่ยสิ่งเดียวที่คุณทำได้เมื่อคุณจ้องตากับมันแล้วมันก็วิ่งเข้าใส่คุณเนี่ยก็คือการวิ่งหนีขึ้นยานเท่านั้นนะฮะ ไม่มี วิธีรอดอื่นๆเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะฆ่า Forest Keeper ได้นะครับ เพราะว่าเรื่องมัน Infinity นั่นเอง โอเค เมื่อเราอยู่ภายในตัวยานเนี่ย Forest Keeper เนี่ยจะไม่สามารถเข้ามาในตัวยานได้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็อุ่นใจได้เลยเมื่ออยู่ในยาน แต่ถ้าเกิดคุณยืนอยู่ในส่วนของระเบียงของยานหรือว่าทางฝั่งของปากทางเข้ายานเนี่ย Forest Keeper ก็จะจับคุณนะครับ วิธีการแก้การจับของ Forest Keeper ก็คือการปาระเบิดแฟลชนะครับ ก่อนที่มันจะขม่ำขย่ำกินคุณเข้าไปอ่ะ ปาระเบิดแฟลชให้เพื่อนของคุณรอดได้นะครับForest Keeper ก็จะหยุดชะงักไป แล้วก็ปล่อยเพื่อนของคุณลงนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วการเจอ Forest Keeper สิ่งที่ดีที่สุดคือการหนีนะครับ เพราะว่า Forest Keeper เนี่ยจะแตกต่างจากไอ้ Eye Dog นั่นน่ะ ก็คือ มันมีดวงตานั่นเองนะครับ ที่จะสามารถ วิ่งเข้าใส่คุณได้ทันทีนะครับ เป็นตัวที่อันตรายตัวหนึ่งเลย แต่ เมื่อขึ้นยานแล้วปลอดภัยที่สุดครับ เรามาพบกับแมลงที่นิสัยเสียที่สุดภายในเกมกันก่อนดีกว่านะครับ เป็นแมลงที่ความมีพิษมีภัยนั้นค่อนข้างที่จะเป็นศูนย์เลยก็ว่าได้นะครับ แต่ ถ้าเกิดมันงอแงเมื่อไหร่ มันก็พร้อมที่จะโจมตีคุณทันทีนะครับ นั่นก็คือ Hoarding Bug แมลงนักสะสมตัวน้อยเป็นสัตว์น่ารักชนิดหนึ่งนะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะน่ารักในสายตาของใครหลายๆคนหรือเปล่านะครับ มีดวงตาสีแดงเล็กๆนะครับ มีลำตัวเป็นลักษณะคล้ายๆกับแมลงวันนั่นแหละ โอเค สิ่งที่คุณพบเจอก็คือถ้าเกิดคุณพบเจอแล้วคุณไม่ได้พกของไปเลยเนี่ย มันก็จะไม่โจมตีคุณนะฮะ แต่เมื่อคุณมีของอยู่ในมือหรือมีเศษเหล็กอยู่ในมือเนี่ย แมลงมันก็จะอยากได้ของของคุณที่อยู่ในมือนะครับ แล้วมันก็จะพุ่งโจมตีใส่คุณ เพราะว่าการเป็นเด็กขี้แงนั่นเองนะฮะ ให้คิดถึงว่าเจอแมลงตัวนี้ ถ้าเกิดคุณไม่มีของในมือ คุณจะรอดพ้นจากการโจมตีจากมันได้นั่นเองนะฮะ แต่เราสามารถจัดการมันได้ง่ายๆ ก็คือเมื่อเราเริ่มโจมตีมันก่อน1ครั้ง มันจะติดสถานะสตันนิดหนึ่งนะฮะ จะทำให้เราสามารถตีต่อไปได้อีก3ที มันก็จะตายทันทีนั่นเอง เราไปพบกับสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กกันบ้างนะครับ ที่เชื่องช้าแล้วก็เป็นเมือกเมือกกันบ้างดีกว่า นั่นก็คือ Hygrodere หรือถ้าชื่อภาษาไทยก็คือเป็นสลามมาแหละ เอาง่ายๆ โอเค ด้วยความอันตรายของมันนะครับ เมื่อเราสัมผัสมันหรือถูกมันจับได้นะครับ ก็จะตายทันทีเลยนั่นเองนะฮะ วิธีรับมือกับ Hygrodere ที่ดีที่สุดคืออย่าเอาพลั่วไปตีมันนะครับ เพราะถ้าเกิดเอาพลั่วไปตีมันเนี่ย สลามจะถูกแยกออกมาเป็น2ตัวนะครับ เจ้า Hygrodere เนี่ยเมื่อแยกออกเป็น2ตัวแล้วเมื่อเราตีอีกเนี่ยมันก็จะแยกออกไปอีก แยกออกไปอีก แยกออกไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการหลีกเลี่ยงกับการเจอ Hygrodere ที่ดีที่สุดเนี่ยคือการหนีมันครับ หรือไม่ก็การกระโดดข้ามนะครับ หรือไม่ก็การอยู่ที่สูงก็จะสามารถ รอดจากในส่วนของตัวสลามนี้ไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เป็นหมายเหตุข้างต้นนะครับ ที่เขาเขียนบอกเอาไว้นะครับ ก็คือเมื่อเราเปิดเพลงให้กับ วิทยุเนี่ยให้กับ Hygrodere ฟังเนี่ย ทางตัวของสลามหรือ Hygrodere เนี่ยก็จะลุกขึ้นมาเต้น อันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่า 100% หรือเปล่า ถ้าใครอยากลองพิสูจน์ก็เอาวิทยุสักอันหนึ่งไปเปิดเพลงให้มันฟังมันจะเต้นหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ก็สามารถลองดูได้นะแต่ผมไม่ลองนะคนหนึ่งเนี่ย เราไปพบกับสิ่งมีชีวิตที่ดูไม่เป็นพิษเป็นภัยแต่อันตรายถึงระดับ top top ของเกมกันเลยดีกว่านะครับ นั่นก็คือ Jester Jester คือตัวละครที่ออกมาในช่วงปลายปลายเกมแล้วนะครับ เพื่อความยากของเกมนั่นเองนะครับ วิธีการเจอกับ Jester เนี่ยเมื่อเราพบเจอกับ Jester ซึ่งหน้าเนี่ย Jester จะทำการเล่นเครื่องดนตรีออกมานะครับ เป็นเพลงที่ไพเราะเสนาะหูมากนะฮะ เป็นเวลา 40 วินาทีสำหรับผู้เล่นที่พบเจอครั้งแรกจะคิดว่ามันไม่มีพิษมีภัยครับ แต่สิ่งนั้นก็คือเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดแล้วนะครับ เมื่อ Jester เล่นดนตรีครบเป็นจำนวน 40 วินาที Jester จะทำการแปลงร่างเป็นร่าง 2 นะครับ เป็นปีศาจร่างตัวตลกนั่นเองนะครับ แล้วล่าผู้เล่นทุกคนที่อยู่ภายใน map โดย แบบไวมากวิ่งไวกว่าผู้เล่นที่ใช้ stamina ในการวิ่งอีกนะครับ เราไม่สามารถที่จะหลบหนีหรือหลีกหนีในส่วนของ Jester ได้นะครับ วิธีการแก้ทาง Jester ที่ดีที่สุดคือการออกนอกอาคารทั้งหมดนะครับ ผู้เล่นทุกคนไม่ว่าจะเล่น4คน 5 คน 6 คน 7 คน 8 คน 10 คน 11 คน 12 คนนะครับ ก็จะต้องออกจากนอกอาคารทั้งหมด แล้ว Jester จะกลับเข้าไปอยู่ในกล่อง เหมือนเดิมนะครับ แล้วถ้าเกิดพบเจอกับ Jester อีก Jester ก็จะทำการเล่นดนตรีใหม่อีกรอบเป็นเวลา 40 วินาทีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเจอ Jester เนี่ย วิธีการที่ดีที่สุดคือรีบออกจากตัวอาคารทั้งหมดก่อนที่เพลงจะจบลงนะครับ เพราะไม่ฉะนั้นอาจจะมีสิ่งที่ไม่รอดกลับมาสักคนเลยก็ได้นะครับ เรามาพูดถึงสิ่งมีชีวิตที่โหดที่สุดภายในเกมเกมนี้กันเลยดีกว่านะครับ นั่นก็คือ Ghost Girl Ghost Girl คือเด็กผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะดูน่ารักน่าชังนะครับ แต่สิ่งนั้นน่ะมันไม่ได้น่ารักน่าชังเลยนะครับ ออกจากขนหัวลุกเลยด้วยซ้ำนะครับ ความสามารถของ Ghost Girl เนี่ยจะทำการ mark ผู้เล่น 1 คนนะครับ ภายในเกมเกมนี้เลยนะ เมื่อมัน mark ผู้เล่น 1 คนภายในเกมเกมนี้ ผู้เล่นคนอื่นเนี่ยจะมองไม่เห็นในส่วนของ Ghost Girl มีแต่ผู้เล่นที่ถูก mark เท่านั้นนะฮะ จะมองเห็นในส่วนของ Ghost Girl นั่นเอง เมื่อคุณโดน mark เนี่ยสิ่งเดียวที่คุณจะทำได้ก็คือขนหัวลุกไปกับ Ghost Girl เท่านั้นนะผม Ghost Girl จะใช้เวลา ระยะเวลาหนึ่งเนี่ยในการเล่นกับเหยื่อนะครับ โดยการ ส่งเสียงหัวเราะคิกคิกหรือการเดินผ่านแบบขนหัวลุก หรือการ jump scare แบบไม่ได้ตั้งใจนะครับในส่วนของ Ghost Girl เนี่ยจะไม่ฆ่าเหยื่อโดยทันทีนะครับ เมื่อผู้เล่นคนนั้นเจอเนี่ยบอกเลยว่าขนหัวลุกหัวพองกันเลยทีเดียวเลยแหละ เมื่อเล่นกับเหยื่อไประยะเวลาหนึ่งแล้ว Ghost Girl จะทำการออกล่านะครับ วิธีการออกล่าคือการ spawn อัดหน้าใน ช่วงระยะ 2-3 เมตรนะครับ เมื่อผู้เล่นที่โดน mark เนี่ยจะรู้สึกตัวโดยทันที เพราะว่า Ghost Girl จะส่งเสียงหัวเราะออกมาเป็นเสียงที่หลอนมากแล้ววิ่งเข้าใส่ตัวผู้เล่นที่ถูก mark คนนั้นนะฮะ วิธีการแก้ทาง Ghost Girl ที่ดีที่สุดคือการจุกอย่างเดียวครับผม แล้วห้ามไปทางตันโดยเด็ดขาด เมื่อทำการจุกกับ Ghost Girl ไประยะเวลาหนึ่ง Ghost Girl ก็จะหายไปเองนะครับ เมื่อ Ghost Girl หายไประยะเวลาหนึ่ง Ghost Girl ก็จะกลับมาทำแบบเดิมอีกกับผู้เล่นที่ถูก mark คนนั้นๆนะฮะ จนกว่าจะจบเกมเลยทันที เมื่อผู้เล่นคนนั้นถูก Ghost Girl จับได้ผู้เล่นคนนั้นก็จะตายทันทีนะครับ โอเค เมื่อผู้เล่นคนนั้นตาย Ghost Girl ก็จะไปเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ ไปหลอกไปเล่นกับเหยื่ออีกคนหนึ่งต่อโดยทันทีนะฮะ ก็จะทำแบบเดิมเป็น loop แรกเป็นแบบเดิมแบบนั้นแหละ แล้วก็จะทำการออกล่า เหมือนเดิมกับผู้เล่นอีกคนหนึ่งโดยทันทีนะฮะ เพราะฉะนั้นผีตัวนี้เป็นผีที่ค่อนข้างยากที่สุดภายในเกมนะครับ สิ่งเดียวที่ต้องทำคือวิ่ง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 หนีออกไปเท่านั้นนะครับ แล้วจุกให้มันหายไปเอง แล้วก็ต้องคุณจะต้องจุกอย่างนี้ทั้งเกมคุณไม่มีเวลาที่จะไปเก็บขยะเลยแหละ เพื่อที่จะทำให้เพื่อนของคุณนั้นหาขยะออกไปขายได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผีตัวนี้ผมขอยกให้เป็นผีที่โหดที่สุดภายในเกมกันเลยดีกว่านะฮะ แล้วซึ่งถ้าเกิดหนีไม่พ้นเนี่ยบอกเลยว่าโหดมาก Death scene นี้คือแบบสุดๆอะ เรามาพบกับสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีพิษมีภัยที่สุดภายในเกมกันเลยดีกว่านะครับ นั่นก็คือ Manticoil Manticoil คือนกที่อยู่ภายในข้างนอกสถานที่เท่านั้นนะครับ ซึ่งอาศัยอยู่ตามพื้นที่ดวงจันทร์เพียงอย่างเดียวฮะ Manticoil เนี่ยเมื่อเราทำการเดินเข้าไปใกล้ๆเนี่ยมันก็จะทำการบินหนีไป เพราะฉะนั้น monster ตัวนี้หรือผีตัวนี้นะฮะมันค่อนข้างที่จะ ปลอดภัยที่สุดนะฮะเมื่อพบเจอกับมันนั่นเองนะฮะเราไปดู monster ตัวหนึ่งกันเลยดีกว่านะครับ เป็น monster trapper ในตัวหนึ่งในเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับ monster ตัวนี้มีชื่อว่า Snare Flea หรือชื่อภาษาไทยบ่วงหมัด บ่วงหมัดมักอาศัยอยู่ตามสถานที่ภายในเกมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ตามข้างบนหรือซอกซอยหรือตามท่ออากาศต่างๆ ภายในเกมนะครับ เมื่อผู้เล่นเดินผ่านเนี่ยโดยที่ไม่ได้สังเกตมันนะมันก็จะหล่นลงมาครอบหัวนะฮะวิธีการแก้ที่ดีที่สุดคือการเอาพลั่วหรือจอบตีเข้าที่ใบหน้าของคนที่โดนครอบหัวนั้นๆนะครับ แล้ว Snare Flea เนี่ยก็จะหลุดออกจากใบหน้านั่นเอง ส่วนวิธีที่2เนี่ยเป็นวิธีที่ค่อนข้างที่จะเป็นบั๊กของเกมนะฮะนั่นก็คือการกด ออก นอกตัวอาคารนั่นเองนะครับเมื่อเรากดออกภายนอกตัวอาคารเนี่ยเราก็จะ Snare Flea เนี่ยก็จะบั๊กแล้วก็หลุดออกตายนั่นเองเป็นวิธีที่ค่อนข้างไม่ค่อยใช้กันได้นะครับ เพราะว่าพอโดนครอบจริงๆแล้วเนี่ยมันวิ่งหาทางออกไม่เจอนะครับ เพราะมันมองไม่เห็นอะไรเลย เราไปดูสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีภัยคุกคามในเกมนี้เลยดีกว่านะครับ แต่ว่า ไม่มีภัยคุกคามแต่ว่าป้องกันตัวเองนั่นเองนะครับ ผมขอนำเสนอกับสัตว์ประหลาดตัวนี้นะครับ นั่นก็คือสปอร์กิ้งก่าหรือว่า Spore Lizard นั่นเองนะฮะ Spore Lizard เนี่ยคือสิ่งมีชีวิตที่รูปร่างหน้าตาคล้ายกับปลาดุกนะครับลำตัวเหมือนกิ้งก่ามาคือมา เมื่อคุณเห็นครั้งแรกเนี่ยคุณก็จะตกใจกลัวมันทันทีนะครับ เพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่แบบดุร้ายหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ สิ่งมีชีวิตชนิดนี้เมื่อพบเจอกับผู้เล่นนะครับ มันจะทำการหนีนะครับ และผู้เล่นถ้าผู้เล่นตามไปหามันเนี่ยมันก็จะพ่น ยา พ่นสปอร์สีชมพูออกมานะครับอยู่ในชั้นบรรยากาศ ซึ่งจะทำให้ผู้เล่นนั้นมองไม่เห็นนะครับ แต่ไม่มีพิษมีภัยอะไรนะครับ แล้วถ้าผู้เล่นเข้าไปใกล้กับมัน มันจะทำการป้องกันตัวโดยการกัดผู้เล่นนะครับ แต่ไม่ถึงกับชีวิตนะครับ แต่ถ้าคุณอยากรู้ว่าจะตายหรือเปล่าคุณก็ลองให้มันกัดดูสัก 3-4 ทีก็อาจจะไปขึ้นสวรรค์ได้เหมือนกันนะครับ แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่หนีผู้เล่นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอกับเจ้าสิ่งมีชีวิตที่ชื่อว่า Spore Lizard นี้ก็จงทำใจไว้ได้เลยนะว่า ด่านนี้เล่นง่ายขึ้นเยอะแล้วนั่นเองนะ เรามาดูสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวอีกตัวหนึ่งกันเลยดีกว่านะครับ สิ่งมีชีวิตตัวนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายพอสมควรนะ มันมีชื่อว่า Thumper Thumper เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ ไร้ขานะครับ และใช้แขนในการเคลื่อนที่นะครับ แต่มันไม่ได้เคลื่อนที่แบบช้านะ มันเคลื่อนที่ค่อนข้างที่จะเร็วมากๆเลยนะครับ ซึ่งการโจมตีของ Thumper นั้นไม่ได้ถึงกับทีเดียวตายนะครับ แต่เป็นการกัดแบบทีๆซึ่งผู้เล่นเนี่ยจะมีโอกาสในการหลบหนีได้นะครับ แต่ด้วยความเร็วของมันเนี่ยจะทำให้ผู้เล่นนั้นตกเป็นเหยื่อได้นั่นเอง วิธีการจัดการกับ Thumper เนี่ยคือการใช้ระเบิดแฟลชนะครับ มันก็จะมึนๆหน่อยๆแล้วเอาพลั่วเนี่ย ลุมกันตี 3-4 ทีนะครับ แล้ว Thumper ก็จะ จบชีวิตนั่นเองนะฮะ ซึ่งการที่จะทำแบบนั้นได้มันค่อนข้างที่จะไม่ง่ายเลย เพราะว่า Thumper มีการเคลื่อนที่ที่เร็วมากๆนะฮะ เราอาจจะมีการแบบตายซะก่อนที่เราจะจัดการมันได้นะครับ เพราะฉะนั้นในการจัดการกับ Thumper เนี่ยจะต้องสามัคคีพอสมควรนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งที่ลืมบอกไปนะครับ Thumper นั้นไม่มีหูนะครับ ความสามารถของมันคือสายตาที่เฉียบแหลมคมเท่านั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะพูดอะไรกันหรืออะไรหรือเดินโดยการส่งเสียงดังเนี่ย Thumper จะไม่ได้ยินนะครับ นี่แหละคือข้อดีของการจัดการกับ Thumper นะครับ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ Thumper นั้นมีตานั่นเองนะฮะในการจู่โจมผู้เล่น
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเอเลี่ยนทั้ง 16 ตัวนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม kevinchannel ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ